ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ต้นครับ ต้น ต้นทำอะไร ต้นทำอะไร อย่าไปจับตรงนั้น อย่าไปจับ อย่าไปจับ อย่าหมุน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 แล้วนะหมุนแล้ว หมุนหมุนหมุนใบพัดหมุนหมุน วันนี้ทำได้แค่นี้ครับ ได้โครงสร้างติดรถ นี่ใส่กระปุกที่ยึดกระปุกเกียร์ เกียร์นะครับ เป็นของเทน่าฮอนด้า เทน่า5เกียร์ครับ เหลือทำเพลา รถครับ เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ ใช้ ล้อดีแม็กไม่ได้มันแคบเกินไปนะครับ ช่องแคบมันแคบเกินไป ต้องใช้ล้อ รถไถเก่า รถไถเก่ากลับทาง จะได้กว้างๆนะครับ ช่องหญ้าหมุนมาตรงนี้ ทำอะไรต้นใบตัดหญ้า มันจะบาดมือนะครับ นี่หมุนครับ ทำโครงสร้าง สำหรับใบตัดเรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยครับต้องทำ ยึด เพลาอีก ใส่มูเร่ ครับตัวข้างหน้านะครับ ตัวต่อระหว่าง ตัวต่อระหว่าง ใบตัดกับเครื่องครับ ก็จะเป็นสลักบูตัวนี้นะครับ สลักบูนะครับ ถอดประกอบได้ถอดประกอบได้นะครับ ยังไม่เสร็จเลยครับวันนี้ได้ แค่นี้เอง ต้นยิ้มหน่อย ต้นยิ้มหน่อยครับ ต้นยิ้มหน่อย ให้กำลังใจพ่อตลอดนะครับทำงาน ก็จะเป็นทรงๆนี้นะครับ
ตะปูเอาไปขอเพราะว่าน้องทำพัง
เครื่อง ก็จะมีมูเล่ตรงนี้ต่อ วินสายพานมาตรงนี้นะครับ
ยายก็เลยเอาตะปูมาใส่ให้
ส่วนล้อก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ความสูงก็จะเท่ากับ ใบตัดหญ้าตัวนี้ ต้นทำอะไรฮะเจ็บเจ็บเจ็บอันนี้มืออีกแล้วนี่มืออีกแล้วเห็นไหมนั่น โอ้ย คุณต้นจะทำหน้าลิง <laughs> ชอบทำหน้าลิงตลอดครับต้น ร้องไห้เป็นประจำ โอเควันนี้ได้แค่นี้ครับผม คอยติดตามตอนต่อไปนะครับ ไม่รู้จะหน้าตาจะเป็นยังไง ต้นหน้าตาจะเหมือนต้นไหมต้นครับ ไหนยิ้มหน่อย ต้นตัดหญ้าพ่อจะเหมือนต้นไหม ลองหนีบมืออีกแล้วไม่หมุนเล่นนั่นหมุนเล่นเล่นเล่นนั่น เครื่อง ชนิดใบตัด แล้วต่อบูท เชื่อมมาหา เครื่องตัด อ้าวเห็นล้อพ่อไปไหนแล้วนะ
เท้าเด้อ
ทับเท้าเด้อ ทับเท้าคนเด้อ ตืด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  โครงสร้างก็จะประมาณนี้นะครับ ไหนหมุนไหมตัดหญ้าที่หมุนที่หมุนตัดหมุนไหมหมุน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  บืนหมุนบืน หมุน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  หนักมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเครื่อง9แรง จะเอาอยู่ไหม 9.5 แรง ของปลอมซะด้วย มันจะได้ไหม
มีใจ มุนะ
หมุนเครื่องตัดหญ้า
บี ใจมุนะ
โอเคครับ ไปเจอกัน EP หน้าครับ ทำต่อไปเรื่อยๆครับ
มุนะ
คุณต้นบ๊ายบายหน่อย คุณต้นบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อนนี่ โอเค
ไม่ได้
สวัสดีครับ
พี่จะมา
เดี๋ยว
ระวังงูเด้อระวังงูเด้อ